อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในส่วนของ นะโมเมนต์ของแรงบนระนาบ2มิติ ในวิชาพื้นฐานกลศาสตร์วิศวกรรมเนี่ย เราจะต้อง take โมเมนต์แตกแรงเป็นแล้วนะครับเราต้อง take โมเมนต์ได้อย่างแม่นยำด้วย โดยเฉพาะกรณีเป็น2มิติ นะครับโมเมนต์ถ้าเราจำได้ก็คือแรงคูณระยะทางตั้งฉากกับแนวแรง ถ้าระยะทางตั้งฉากกับแนวแรงเนี่ยจะเกิดค่าโมเมนต์สูงสุดหรือว่าโมเมนต์ max นั่นเอง เพราะนั้นระยะทางในการคูณระยะต่างๆเนี่ยต้องเป็นระยะทางที่ตั้งฉากนะครับจำไว้ นะครับ ในที่นี้เราจะหาโมเมนต์รอบจุดหรือว่ารอบแกนใดแกนหนึ่งนะครับ โดยใช้การคำนวณ2วิธี คือวิธีแตกเป็นแรงย่อย2แรง กับวิธีหาค่าระยะทางตั้งฉาก ที่ว่า90องศาเนี่ยแหละครับหรือเรียกว่าการหาระยะดีนั่นเอง ดูที่รูปครับ มีโครงสร้างไม้เนื้อแข็งลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ตรงกลางกลวงนะครับ มีแรงกระทำภายนอก500นิวตันกระทำที่จุด F จุดนี้ แล้วก็ยึดไว้กับผนัง ตรงนี้ เขาสั่งให้เราคำนวณหาโมเมนต์สูงสุดรอบจุด A ก็คือหา MA นะครับ แต่โมเมนต์เนี่ยมันคืออะไร มันคือแรงคูณกับระยะทางตั้งฉาก อย่าลืม นะครับ ให้ทำ2วิธี วิธีที่1ซึ่งควรจะทำได้ 100% คือแตกเป็นแรงย่อย2แรง วิธีที่2คือ หาระยะตั้งฉากกับแนวแรงหรือระยะดีซึ่งค่อนข้างยากใช้เวลาพอสมควรต้องมีการสร้างรูปเพิ่มเติม นะครับให้ทำให้ได้ทั้ง2วิธี ต่อไปหน่วยนิวตันและเมตร โมเมนต์คือแรง คูณ ระยะทางเพราะนั้นหน่วยก็เป็นนิวตันเมตรในข้อนี้ นะครับเขียน free body ประกอบให้ชัดเจนระบุทิศทางโมเมนต์ด้วยว่ามันหมุนตามหมุนทวน นะสรุปให้ถูกด้วย นะจะมีสมการแนะนำเนี่ยสมการแนะนำเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าเป็นการทดสอบคือเราหลายขั้นตอนตามนี้ครับ โดยเฉพาะข้อที่เป็นอะไรยากๆเป็นเวกเตอร์เนี่ยเราแนะนำสมการไว้แล้วก็ไล่ไปตามนั้นเลย นะครับ เราต้องสามารถเขียนโดยไม่หยุดนะครับหรือว่าผมชอบพูดเขียนในอากาศได้นะครับต้องทำให้ได้ ถ้าเขียนไม่ได้ก็แสดงว่าเราก็จะลำบากในการคิดในการต่างๆวิเคราะห์นะครับขั้นตอนต่างๆวันข้างหน้าก็จะลำบาก เอาเริ่มต้น เราจะขอใช้รูปโจทย์ของเราเนี่ย เป็น free body ทั้งระบบไปเลย อนุโลมไม่ต้องวาดใหม่แล้วกัน นะครับ ให้ทำวิธีแตกแรงย่อย2แรงสังเกตดูมีแค่นิดเดียวเองแตกแรงย่อย2แรง นะครับ วิธีการก็คือ เราจะ take โมเมนต์รอบจุด A จุดนี้ เนี่ยโจทย์สั่งให้หาคือจุดนี้ เราก็แตกแรงตัวนี้ครับซึ่งมีหนึ่งแรงตัวนี้เป็นแรงย่อยสองแรง แต่การแตกไปแรงย่อยสองแรงก็คือแตกเข้าสู่แกน x กับแกนอะไรครับ แกน y นะเท่านั้นเอง แต่เข้าสู่แกน x กับเข้าสู่แกน y โดยมีมุม 40 องศากระทำในแนวดิ่งตัวนี้แรงตัวนี้ 40 องศา ถ้าเราแตกเข้าสู่แกน x เราก็ 500 อะไรครับ ออกอะไรครับ 500 ซ้ายเท่าไหร่ครับ ซ้าย 40 เขียนติดไว้เลยครับ ส่วนถ้าเราตบเข้าสู่แกน y ก็เป็น 500 cos 40 นี่แหละครับคือรูป free body ทั้งระบบ กรณีของการแตกเป็นแรงย่อย2แรงเสร็จแล้วครับ ต่อมาก็หาคำตอบที่โจทย์ต้องการให้หาคือโมเมนต์สูงสุดรอบจุด A หาเลย โมเมนต์สูงสุดรอบจุด A ก็คือการ take โมเมนต์รอบจุด A นั่นเอง แต่อย่าลืมนะครับโมเมนต์ไม่ได้หมุนรอบจุดถ้าตั้งปากกาโดโดไปเนี่ยคือแกนนะครับ ถ้านี้ เป็นแกน x แกน y ที่เราแตกเนี่ย อันนี้คือแกน z เพราะนั้นปากกาที่ตั้งโดไปเนี่ย คือแกน z นะครับ แล้วแรงพวกนี้จะหมุนรอบแกน z หมุนรอบแกน z แต่เราอนุโลมว่าเป็นจุดแล้วกันเพราะมันไม่มีแกนโดโดขึ้นมาจากกระดาษแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นผลรวมโมเมนต์อนุโลมว่าจุด A แล้วกัน สมมุติลงไปเลยครับ จะตามเป็นบวกก็ได้ หรือจะตามเป็นลบทวนเป็นบวกก็แล้วแต่ท่านเลย เป็นที่นะครับในที่นี้ขอตั้งหลักว่าตามเป็นบวกแล้วกัน แล้วเริ่มทำการ เอาแรงย่อยสองแรงเนี่ยไปหมุนรอบจุด A ได้เลย หมุนรอบจุด A ได้เลย ถ้าผมชอบบอกว่าก็เอานิ้วจิ้มที่จุดหมุนนั่นแหละ นะครับเอานิ้วจิ้มที่จุดหมุนได้เลย นะครับพอนิ้วจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าแตกไปแรงย่อยสองแรง นะครับแรงตัวนี้จะไม่เกี่ยวข้องเลยเป็นหมันไปเลย เราจะเอาแรงย่อยที่เราแตกเนี่ย y กับ x มาหมุนรอบจุด A มาหมุนรอบจุด A นะครับ เอาที่หมุนตามก่อน500 cos 40 องศาที่เป็นแกน y เนี่ยหมุนตามหรือทวนเข็มครับ หมุนตามเข็มครับเขียนเลยครับ500 cos 40 องศาอันนี้คือที่เราแตกไว้แกน y ในแนวดิ่ง หมุนเลยครับ คูณระยะเท่าไหร่ครับ0 จุดเท่าไหร่ครับ 0.6 เนี่ยมันอ้อมเลขนี้เห็นไหมครับ 0.6 0.6 เนี่ยระยะทางตั้งฉากคือตรงนี้ 0.6 นะครับ อันนี้คือมันหมุนตามเข็มนาฬิกา เป็นบวก เหลืออีกหนึ่งแรงครับตัวนี้ ตามหรือทวนครับทำท่าหมุนไปที่จุด A ทวนหมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้ นะครับตามเป็นบวกทวนก็เป็น ลบ นะครับ500 ไซน์40คูณระยะเท่าไหร่ที่อ้อมเลขอะไรครับเหลือเลขเดียว 0.3 เนี่ยถามตัวเองดูเนี่ยทำไมมันอ้อมระยะนี้ทำไมมันอ้อมระยะนี้ ถ้าเข้าใจ แต่ว่า take โมเมนต์เป็นแล้วครับ เนี่ยมันยูเทิร์นที่ผมชอบพูดเนี่ยไปยูเทิร์นอ้อมเลขอะไรยูเทิร์นให้ขาดเลย เนี่ย อ้อมเลขอะไรเนี่ยยูเทิร์นเกือกม้าเนี่ย นะ คิดเลข อาจจะคิดยาวทีเดียวเลยถ้าเป็นผมผมกดทีเดียว แต่เราอาจจะกดทีละพจน์ก็ได้ 583.02 ครับอันนี้คำตอบนี้ ลบ กดตัวนี้ กดทีเดียวยาวๆได้นะครับ .39 กดยาวหรือกดแบบนี้เอามาลบกัน คำตอบก็คือ 133.40 ครับ นี่คือโมเมนต์รอบจุด A โมเมนต์สูงสุดรอบจุด A เราใช้แรง 500 นิวตันแตกเป็นแรงย่อย 2 แรง ไม่มีการเอา 500 นิวตันเข้าไปวุ่นวายเลยใช้แค่แรงย่อย 2 แรง ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เรานิยมทำแบบนี้ นะครับต่อมาเขียนหน่วยฮะ หน่วยเนี่ยโมเมนต์เนี่ยมันคือแรงคูณกับระยะทางเพราะนั้นแรงคือนิวตัน คูณระยะทางหน่วยเป็นเมตร นี่คือหน่วยของโมเมนต์ครับแรงคูณระยะทางตั้งฉากกับแนวแรง อ่านออกเสียงว่านิวตันเมตร นิวตันเมตร แล้วคำตอบของเราออกมาติดบวกด้วยก็แสดงว่าหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ นี่คือระบุทิศทางของโมเมนต์ลงไปด้วย นะครับ เรียบร้อยแล้วครับแตกแรงย่อย2แรง วาด free body ให้ถูก เอาแรงย่อยทั้ง2แรงคูณระยะทางให้ถูก นะครับอย่าลืมสรุปหน่วยให้ถูกแล้วก็ระบุทิศทางการหมุนด้วย นี่คือโมเมนต์รอบจุด A ด้วยวิธีแตกเป็นแรงย่อย2แรง ไปนะครับ ต่อมา วิธีที่สอง นะครับวิธีที่สอง หาระยะตั้งฉากกับแนวแรง สเก็ตรูป ให้เรียบร้อยในเบื้องต้นก่อน คร่าวๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาทำในส่วนวิธีที่สองคือหาระยะตั้งฉากกับแนวแรงหรือระยะดี ระยะทางตั้งฉากเราต้องวาดรูปเพิ่มเติม ให้ได้ถึงคำตอบที่ต้องการ เราก็ใช้รูปโจทย์นี่แหละครับ มาสเก็ต นะอันนี้สามเหลี่ยมของโครงสร้างไม้เนื้อแข็งผมก็วาดแค่โครงลอกๆข้างนอกพอ วาดคร่าวๆพอ นะครับ ตรงนี้ดูจากข้างบนเองนะครับเป็นจุด A เป็นจุด E เป็นจุด F นะครับ แล้วก็มีแรงหนึ่งแรง นะครับมีแรงหนึ่งแรง นะครับ มีแรงอยู่หนึ่งแรง ที่เราต้องใส่ลงไปก็คือแรง500นะครับ เราก็ใส่ลงไปเลย500นะครับ ตรงนี้คือตัวแปร F แล้วกัน เท่ากับ500นิวตัน ใส่มุมลงไปเลยครับ40องศา40องศา ตรงนี้คือจุด F นะ ใส่ระยะลงไป จากรูปโจทย์ด้านบน ตรงนี้คือ 0.30 เมตร ตรงนี้คือ 0.60 เมตร สรุปคือเท่าที่เห็น คือรูปโจทย์นั่นเอง นะครับที่เราวาดไว้ หลังจากนั้น นะเราก็ต้องเริ่มใช้นะกระบวนการในการคำนวณของเรา นะครับ นะ กระบวนการในการคำนวณของเรา ให้รูปนี้มันดีขึ้นให้ได้คำตอบที่เราต้องการ ทำอย่างไรอ่ะ นะ เข้าใจว่าระยะทางตั้งฉากไหม คือเหมือนว่าเราต้องเอาแรง500ตัวเนี้ย หมุนรอบจุดอะไรเลย รอบจุด A เลยเข้าใจไหม จะไม่มีแรงยงแรงย่อยแล้วใช่ไหมเอาอันเนี้ยแล้วหมุนเลย วิธีการก็ต้องสร้างรูปเพิ่มเติมนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เราก็ต่อหางของแรงตัวเนี้ย ให้ยาวไปไม่มีจุดหมายก่อน ต่อแบบนี้เลย นี่คือแนวทางหนึ่งนะ แล้วเราอาจจะ มองให้เป็นภาพเป็นขั้นเป็นตอนไป เรายันตรงนี้ให้เป็นมุมฉาก เนี่ยยันกับเส้นนี้ให้เป็นมุมฉาก เนี่ย ขีดเส้นต่อ เป็นมุมฉาก เป็นมุมฉาก นะ ตั้งชื่อจุดนี้ ว่าจุด C กันแล้วกัน แล้วแต่เราจะตั้ง มีอักษรมีตั้งเยอะแยะเลือกเอาใหญ่ซ้ำกันแล้วกัน นะ ตรงนี้แหละ ถ้ารู้นะ ว่ายาวเท่าไหร่ รู้ว่ายาวเท่าไหร่ นั่นแหละคือระยะทางตั้งฉากดี คร่าวๆเอาเอตัวนี้เนี่ย คูณเลยเนี่ย คูณดี เข้าใจไหม เพราะนั้น F รู้แล้ว ระยะทางตั้งฉากยังไม่รู้เพราะนั้นกระบวนการที่เหลือรูปที่วาดเพิ่ม ไปเพื่อให้ได้ว่าหาได้ว่าตรงนี้มันยาวเท่าไหร่ แล้วคูณระยะ อันนี้คือรูปแบบหนึ่งนะคือรูปแบบหนึ่งนะ โจทย์ข้อนี้ อาจจะทำได้อีกรูปหนึ่งก็ได้วาดได้อีกแบบแต่คำตอบเหมือนกัน แล้วเราก็หวังว่าคำตอบต้องใกล้เคียงกับวิธีนี้ใช่ป่ะ แต่ยุ่งยากจังเลย เราก็ต้องนั่งนึกว่าเราจะทำไงต่อทำไงต่อไปเรื่อย ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะไอโครงสร้างไม้เนื้อแข็งเนี่ย ตรงนี้เป็นมุมฉาก ตรงนี้เราจะทำเพื่อให้ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ให้ได้นะ ตรงนี้เป็นมุมฉาก เราหาด้านตรงข้ามมุมฉากนี้ได้ไหม เรารู้สองตัวนี้พีทาโกรัสเลยใช่ป่ะ แล้วถ้าเรารู้ด้านตรงข้ามมุมฉากเนี้ยมันก็คือด้านของสามเหลี่ยมรูปนี้ด้วยใช่ป่ะ มันคือด้านมุมตรงข้ามมุมฉากของรูปนี้ แล้วก็คือด้านมุมตรงข้ามมุมฉากของรูปนี้ เราใช้ร่วมกันเอาอันเถอะ เพราะนั้น step แรกถ้านึกออก ให้เราทำไง ให้เราหาความยาวของด้าน นะ เดี๋ยวเอาไปให้ใกล้ๆกันหน่อยนะ ให้เราหานะครับ ความยาวของด้าน AF ก่อน AF AF เขียนเป็นหลักการสักนิดนึง เกิดจาก AE ยกกำลังสอง บวกกับ EF ยกกำลังสอง ตอนทำจริงๆอาจจะเขียนตัวเลขลงไปเลย ตัวเลขที่ว่าคือ0 จุดอะไรครับ 0.3 กำลังสอง บวกกับ 0.6 กำลังสอง เราคิดเลขเลยเราคิดเลขเลย เราคิดเลขเลย ได้เท่าไหร่ลองกดเนี่ย ปัดให้เป็น 0.67 เมตร นะครับเมตรระยะทางเป็นเมตร เรา 0.67 ตัวนี้ไปใส่ในรูปเลยครับ 0.67 เมตร ใส่ในรูปแล้ว พอใส่ในรูปใส่เรียบร้อยแล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ได้ความยาวระยะทางตั้งฉากดีตัวนี้ นะครับ อย่าลืมนะครับแรง ตามรูปโจทย์แล้วหมุนเลย ระยะทางหน้าที่ต่อมาอาจจะเป็นมุมมองของผมนะครับ คือหามุมตรงนี้ให้ได้ ตั้งชื่อว่ามุมแอลฟาแล้วกัน หามุมแอลฟาให้ได้ เนี่ยแถวๆนี้เดี๋ยวหายได้เก็บมุมให้หมด นะ ผมถามเราต่อซึ่งเราคงจะตอบได้ ตรงนี้มุมกี่องศาครับ กี่องศาครับ40องศา เนี่ยก็ทำไปเรื่อยมองไปมองไปขบคิดไปพอหลุดออกมามันภูมิใจนะครับมันตรงอ่ะ ค่อยๆขีดค่อยๆเขียนค่อยๆขบค่อยๆคิดไป นะครับแต่คิดนานเดี๋ยวเวลาหมดนะครับตอนนี้40องศามาแล้วหามุมแอลฟา จากสามเหลี่ยมรูปนี้เหมือนรูปโจทย์เลย เราจะสามารถหามุมตรงนี้ได้ไหม น่าจะได้ด้านสามเหลี่ยมก็รู้หมดแล้วใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ข้อมูลจากด้านสามเหลี่ยมที่เรามีอยู่นี่แหละ จะไซน์จะคอสจะแทนก็พิจารณา ในที่นี้ถ้าถนัดคุ้นๆที่สุดคือเป็นคำว่าอะไร น่าจะเป็นคำว่าแทน นะครับน่าจะเป็นคำว่าแทน มุมแอลฟาที่ผมเขียนด้วยปากกาสีเหลืองตัวนี้ มุมสามเหลี่ยมของรูปโครงสร้างนี่เนี่ยแอลฟาเนี่ย นะครับ แทนเนี่ยมันคือด้านตรงข้ามมุมส่วนด้วยนะครับ ประชิดมุม นี่ดู ตรงข้ามมุม นี่คือเนี่ยเรียกประชิดมุมใช่ไหมครับ ตรงข้ามมุมมองไปเนี่ยตรงข้ามมุม ตรงข้ามมุมถ้าเขียนเป็นตัวแปรสักหน่อยคือด้าน AE ประชิดมุมคือ E เลยครับ EF ตอนทำจริงเขียนตัวเลขได้เลย นะครับ AE ด้านตรงข้ามมุมยาว 0. เท่าไหร่ครับ 0.3 0.3 ประชิดมุมยาวเท่าไหร่ครับ 0.6 กดเครื่องเลข arc tan ออกมา 26.57 26.57 องศา เราเอา 26.57 องศาตัวนี้ ไปใส่ลงในรูปเลยครับ 26.57 องศา แอลฟารู้แล้วครับ ต่อมา เดาแนวทางที่เหลือต่อเลยครับ เดาต่อเลย นะครับ คือ ดูที่สามเหลี่ยมรูปนี้ ที่วุ่นวายกับระยะดีตรงนี้ เราตั้งชื่อมุมเพิ่มอีกสักหนึ่งมุม นะครับตั้งไว้ตรงนี้เลย ตั้งชื่อมุมซีต้าแล้วกัน มุมซีต้า ถ้าผมถามเราว่า มุมตรงนี้ของสามเหลี่ยมรูปนี้ มุมซีต้าตัวนี้ จากสิ่งที่มีอยู่เนี่ยเราหาได้ไหมตอนนี้ว่ามันซีต้ากี่องศาหาได้ไหมครับ ได้ไหมได้ ตรงนี้เป็นมุมอะไร มุมฉากใช่ป่ะเป็นมุมฉากแล้วก็90องศาเป็นตัวตั้ง ลบด้วยแอลฟากับมุม40ใช่ป่ะ ลบด้วย 26.57 ลบ40ลบ40อันนี้คือแอลฟาเนาะ ได้ 23.43 23.43 องศา ตรงนี้ครับ เท่ากับ 23.43 องศา ไปต่อ มองที่สามเหลี่ยมพวกนี้ครับปลายทางแล้วครับถึงฝั่งฝันแล้วจะได้ระยะดีแล้ว นะครับ จากสามเหลี่ยม นะครับ ACF ACF จะหาความยาวตรงนี้ให้ได้ จากสามเหลี่ยม ACF ตรงนี้ ดูข้อมูลของสามเหลี่ยมรูปนี้ครับเรารู้อะไรมั่ง มุมเนี่ย เรารู้มุมนี้รู้มุมนี้ใช่ไหมครับ และมุมนี้ถ้าจะให้หาก็หาได้ด้วยณเวลานี้ถูกต้องไหมครับเพราะเรารู้ไปแล้วสองมุม แต่ว่าถ้าเราไม่หาเราแค่สองมุมนี้พอ ส่วนด้านสามเหลี่ยมของเรา สามเหลี่ยมคือด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ สามเหลี่ยมทั้งสามด้านเนี่ยณเวลานี้รู้แล้วกี่ด้านครับ ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้รู้แล้วกี่ด้านครับ กี่ด้าน ด้านนี้ด้านนี้ยาวเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย อันนี้รู้ไหมเนี่ย แล้วอยากรู้ด้วยอันนี้คือคำตอบจริงว่าระยะดีใช่ไหม ระยะดี ด้านนี้รู้แล้วยัง รู้แล้วรู้แล้วแค่หนึ่งด้าน ไปเลือกไซน์คอสแทนมา ที่ใช้มุมซีต้าตัวนี้แล้วก็ด้าน นี้ อะไรจะไซน์จะคอสจะแทนต้องไปเลือกมา ตอนลองท่องเนี่ยไซน์คืออะไรคอสคืออะไรแทนคืออะไร ด้านมีแค่หนึ่งด้านด้านนี้เรียกว่าด้านตรงข้ามอะไรครับ ตรงข้ามมุมฉาก ระยะดีที่อยากรู้เรียกว่าด้านตรงข้ามอะไรครับ ซีต้าตรงนี้ด้านตรงข้ามอะไรครับ ตรงข้ามมุม เห็นไหมเราตอบสนองได้ค่อนข้างไม่ได้เรื่องเลยนะ เนี่ยเราช้ากว่าเขาเห็นไหม นี่คือสาเหตุหนึ่งที่เราไม่ผ่านใช่ไหมเพราะเราตอบไม่ค่อยได้ป่ะ เรางงอ่ะตอนเนี้ย นะ เนี่ยด้านตรงข้ามมุมกับด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุม ส่วนในด้านตรงข้ามมุมฉากความสัมพันธ์คือคำว่าอะไรครับ ท่องเป็นไหม ไซน์คืออะไรอ่ะ ตรงข้ามมุมส่วนด้วยตรงข้ามมุมฉากใช่ป่ะ เพราะนั้น คอสคืออะไรไซน์คืออะไรแทนคืออะไรก็ต้องให้แม่นเลยดิ ใช้บริการไซน์เลยครับไซน์ซีต้า ไซน์ซีต้าคือตรงข้ามมุม ตรงข้ามมุมเอาเป็นตัวแปรก่อนระยะ AC เนี่ยตรงข้ามมุม อันนี้ตรงข้ามมุมฉาก นี่คือ concept ของคำว่า ไซน์ซีต้า ตรงข้ามมุมฉากให้เป็นตัวแปรก่อน AF AF ตอนนี้ AC เนี่ย มันก็คือระยะอะไรที่เราอยากรู้คือระยะอะไร ระยะ D มันก็คือระยะ D นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย AF เหมือนเดิม พอเสร็จแล้ว เราก็จะเอาพจน์ไหนก็ได้เอาพจน์นี้ก็กันนะ จัดการนะจะได้คำตอบนะ D ของเราก็คือระยะ AC นั่นเอง อันเดียวกัน ระยะเดียวกัน นะครับ D อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก็กลายเป็นไซน์ซีต้า นะครับ อยู่เฉยๆนะครับคูณกับระยะ AF คูณกับระยะ AF ย้ายเป็นไหมเนี่ย AF ก็ไปนี้ใช่ป่ะ ไหวไหมไม่น่ารอดแล้วเอา นะ ย้ายไป นะ ไซน์ซีต้า ซีต้ารู้แล้วยังมีค่าเท่าไหร่อุตสาหาแทบเป็นแทบตายยี่เท่าไหร่ 23.43 AF ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวกี่เมตร 0.67 ที่หาไว้ตั้งแต่เนี่ย ไปดูความสัมพันธ์ดีๆนะ ได้ 0.266 เมตร ถึงฝั่งฝันแล้วครับ ระยะดีอาจจะเอาไปใส่ในรูปเลย ระยะทางตั้งฉากสำหรับการเทโมเมนต์ของเราปิดท้าย นะ take โมเมนต์แล้วครับจะเสร็จแล้ว โมเมนต์รอบจุด A โมเมนต์รอบจุด A เนี่ยเหมือนแบบนี้เนี่ย take เลย เนี่ย อ้อมระยะ D เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมระยะ D แรงคือ500ใช้ดุ้นเดียวเนี่ยที่เอียงอยู่เนี่ย500นิวตัน ระยะทางตั้งฉากคือ ตัวนี้ 0.266 เมตร 0.266 เมตร ไปกดเถอะได้เท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่กดไหม133ตัวนิยมไม่มาว่ะนะ นิวตันเมตร ดูคำตอบ ใกล้เคียงกันเห็นไหมครับใกล้เคียงกันเข้าใจไหมครับ ยอมรับได้มีความสุขในการทำข้อนี้ นะครับเพราะว่าตรงกันทั้งสองวิธีใกล้เคียงกันทั้งสองวิธี เพราะฉะนั้นถ้าใกล้ตัวสุดคือการทดสอบเราต้องทำให้มันใกล้เคียงกัน และตรงกันทั้งสองวิธี โดยวิธีแตกแรงย่อยสองแรงมันง่ายเราทำก่อนเลย เป็นหลักชัยไว้ทำให้ถูกนะ แล้วก็ทำวิธีหาระยะทางตั้งฉากดีให้ไปสอดคล้องกับคำตอบให้มันตรงกันก็แล้วกัน นะครับ แล้วตอนนี้จะสรุปทิศทางการหมุนง่ายมากดูจากพฤติกรรมการหมุน หมุนตามหรือทวนเข็มครับ หมุนตามหรือทวนครับตามสรุปง่ายมากเลยตามเข็ม ตรงกันด้วยครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้ นะครับ วิธีระยะทางตั้งฉากดีเนี่ยถ้าเราไปวาดเราจะวาดได้อีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วเราก็ได้คำตอบเหมือนกัน นะประมาณนี้นะครับ ก็จบในส่วนของพื้นฐานของโมเมนต์ของแรงบนระนาบ2มิติ นะครับให้ทำทั้ง2วิธีแล้วไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมหัดทำด้วยนะครับหลายๆตัวอย่าง นะครับ